สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ จะมาขอตัวเลขจากพญาบึ้งนะคะ ก็ให้สาวท้องแก่ขอให้เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม วันนี้อาจจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่น้องจะขอให้นะคะ เพราะว่าน้องต้องไปคลอดแล้วนะคะ ก็สำหรับสาวท้องแก่นะคะคุณผู้ชมขอหวยให้ จากพญาบึ้งนะคะ ก็เข้ามาแล้ว สามงวดนะคะคุณผู้ชมขอทั้งหมดสี่งวดนะคะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้านะคะ แล้วน้องก็จะไปคลอดลูกแล้วนะคะวันที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องทำขันห้าก่อนนะคะ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากชมคลิปย้อนหลังนะคะแอดก็จะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ส่วนเรื่องแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ดีนะวันนี้ไม่มีลมเนาะ ตอนนี้ก็ที่นครพนมก็อากาศยังหนาวเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะตรงกับวันพระพอดีนะคะคุณผู้ชมแอดก็ เลยได้ถือโอกาสขอวันนี้เลยนะคะ
ใช่ไหม
เฮ็ดบ่อนตั้ง
มองปุถูกแบบ
ก็สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมแอดก็จะให้น้องใส่ตัวเลขไปสองชุดนะคะ ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะทักเข้ามาว่าถ้าใส่เลขชุดเดียวก็ เบิ้ลไม่ได้นะคะแอดก็ใส่ สองชุดนะคะ ก็ไม่รู้จะตามใครนะคะก็ ทำตามทุกคนที่บอกมานะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้องก็ได้ทำพิธีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมแอดก็จะดับเทียนไว้นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตั้งกล้องไว้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็คุณผู้ชมก็สังเกตเอานะคะตอนพญาบึ้งขึ้นมานะคะ ขึ้นอยู่ว่าไง
สามใบขึ้นอยู่ เปิดรถ
กระดาษก็ขึ้นมาทั้งหมดสามใบนะคะเดี๋ยวก็ให้น้องเปิดเลยนะคะ
เปิดเบิ่งดู
หมายเลขตัวแรกนะคะคุณผู้ชมคือหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขตัวที่สองก็คือหมายเลขแปดนะคะ หมายเลขตัวที่สามก็ คือหมายเลขสามนะคะ ก็ได้หมายเลขหมายเลขที่ได้ก็มีตามนี้นะคะคุณผู้ชมคือ หนึ่งแปดสามหรือจะเป็นเจ็ดแปดสามก็ได้นะคะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ